โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลศิลาลอย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนนะคะ ก็คือหมู่ที่ 4 ตำบลศิลาลอย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ จำนวนนักเรียน 170 คน จำนวนครูและบุคลากร 18 คนค่ะ เพื่อการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็ได้ SWOT Analysis รวมทั้งศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคิดทบทวนนะคะ ย้อนคิดประสบการณ์ของตนเองในการบริหารงาน แล้วก็นำไปสู่รูปแบบการบริหารที่เรียกว่า 3P Model ค่ะ การดำเนินงานของโรงเรียนนะคะ ก็ผ่านความร่วมมือของคณะครูค่ะ ที่ช่วยกันพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะและค่านิยมที่พึงประสงค์ของหลักสูตร รวมถึงการสนับสนุนส่งเสริม ร่วมพัฒนาการจัดการศึกษาของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชนนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมนำความรู้สู่วิถีความพอเพียงค่ะ ปัจจัยของความสำเร็จนะคะ ก็เกิดจากทุกๆคนค่ะ ก็ต้องขอถือโอกาสนี้นะคะ ในการขอบคุณคณะครูทุกท่านนะคะ ที่เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานนะคะ โดยปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรนะคะ แล้วก็ถือเป็นความโชคดีค่ะ ที่โรงเรียนมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองชุมชนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเสมอมา แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือมีนักเรียนที่น่ารักนะคะ อย่างไรแล้วก็มีความตั้งใจค่ะว่าจะขออุทิศตนเพื่อพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ